ครับ สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์แอนด์ไลท์มหาสารคามนะครับ นี้ก็มารีวิว power ประกอบนะครับเหมือนเดิมเนาะนะครับเป็น power ที่ผมประกอบเองนะครับ อ่า ก่อนหน้านี้ก็คือหม้อแปลงชุดนี้นะครับ เอามาลงคาด เอ บี นะครับ ที อาร์ ข้างละสิบคู่เป็นบอร์ดได้อ่าสามชั้นเนาะแต่ก่อนเนาะ คือคลิปก่อนๆหน้านี้ก็ย้อนไปดูได้นะครับ เป็นแท่นนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอัพสเปคใหม่เนาะนะครับ ก็คือจะเอา class D นะครับของทางค่าย X-Lab นะครับ พี่ๆนาๆก็ลองสังเกตดูนะครับว่าช่วงนี้ผมเอา class D มาปิดงานเยอะก็คือ อ่าอยากโหลดโอห์มเยอะนะครับ มีสเปคที่มัน อ่าเหนือกว่า เอ บี นะครับ เช่นนะครับ การโหลด สอง โอห์มนะครับ การมีระบบช็อตตัดนะครับ เออ คือมันดีนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ความร้อนมันมันร้อนช้านะครับ แล้วก็เสียงก็ สำหรับค่ายนี้ผมให้ผ่านเลยนะครับ เนื้อเสียง ไม่ว่าจะเป็นนะครับกลางแหลมนะครับผ่านเลยนะครับ เสียงดีนะฮะเสียงดีนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะฮะ แล้วก็ด้านการขับเบสนะครับ ถ้าผ่านเครื่องปรุงไปแล้วก็สุดยอดเลยนะครับ เรื่องเสียง นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นกล่องขนาด สอง ยู ไฟเฉียงเนาะ ไฟตัว Z นะฮะเป็นของทางกล่องของทางแอมเฟดบ้านหม้อนะครับ ส่วนอะไรโดยรวมด้านด้านในแท่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ ทราบกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ก็คือหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลงสั่งพันธุ์พิเศษนะครับ เป็นหม้อแปลงลงกล่อง สอง ยู เนาะนะครับ ที่จริงผมวางแนวนอนนะครับ ก็จะเต็มกล่องพอดีนะครับ แต่บอร์ดมันเป็นบอร์ดอ่าบอร์ด bridge นะครับ ที่จริงมันเป็น mono นะฮะ ก็ถ้าเราไม่เล่น bridge มันสามารถแยกเล่นสเตอร์ซ้ายขวาได้นะครับ ก็เลยเอามาลงตัวนี้นะครับ อ่ามันก็เลยจะอ่า balance กล่องพอดีนะครับ ก็ตัวนี้เป็นหม้อสั่งพันธุ์พิเศษนะครับ แอมเต็มนะฮะยี่สิบห้าแอมเนาะตัวนี้ ยี่สิบห้า แอมนะครับ แอมเต็มนะครับ ไฟอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ศูนย์หกสิบเจ็ด นะครับ ไฟย่อย สิบแปด ศูนย์สิบแปด นะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงไฟย่อยนะครับ อ่าชุดหม้อแปลงไฟย่อยอ่าเมื่อกี้พูดผิดนะครับ ชุดหม้อแปลงไฟย่อย สิบสอง ศูนย์สิบสอง นะครับหนึ่ง หนึ่งลูกนะครับตัวนี้ประมาณ สาม แอมป์นะครับ สาม แอมป์นะครับ ก็มี soft start หกสิบ แอมป์ของอาจารย์ของอาจารย์ตั๊กนะครับ ตั๊กซาวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ก็ฝุ่นจับนะครับฝุ่น เยอะเลยนะฮะ ก็จะมี C ตัวนี้เป็น ซี สิบ นะครับ คาปา ร้อยโวลต์เหมือนไมโครซัมวานะครับ จำนวน สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ ลูกนะครับ แล้วก็มีไดโอด bridge นะครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ สาม ตัวนะครับ ชุดด้านหลังก็เป็นป้องกันลำโพง หกสิบ แอมป์แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ก็มี balance parallel นะครับ ธรรมดานะครับ หนึ่งตัวนะฮะ ส่วนบอร์ดก็เป็นบอร์ดของทางค่าย X-Lab นะครับ เป็นรุ่นอ่า หก เค นะครับ หก เค ที่จริงมันเป็นรุ่น bridge นะครับ ถ้าเราไม่เล่น bridge เราก็สามารถแยกทำเป็นซ้ายขวาได้นะครับ ก็ต้องไอ้ก็ต้องสั่งกับทางค่ายนะครับ ส่วนการเดินระบบสายก็คือเราเดินแค่บวกลบกาวนะครับ ไฟไฟเลี้ยงชุด class D ตัวนี้คือสาม สาม สามเซนนะ เป็นชุดอ่า วี ซี ซี บวกลบกาวนะครับ ก็ ส่วนเสียงออกก็คือมันจะมีบอกหมดนะครับที่ ที่บอร์ดเลยนะครับมีบอกนะครับแล้วก็มาผ่านป้องกันลำโพงก็เดินง่ายครับ ชุดไฟเลี้ยงก็เดินง่ายนะครับ ไม่ต้องเดินสายรุงรังเหมือน class เอ บี นะ ชุดหน้าแท่นก็เป็น Input นะครับ ก็เป็นสองชุดเป็น Channel หนึ่งกับ Channel สองนะครับสองชุดนะนะครับ ส่วนกาวก็ถึงกันนะครับ เป็นถึงกันหมดเลยนะครับ กาว กาวไฟย่อยกับกาวหลักก็ต้องหาถึงกันนะครับ กาวชุดหน้าแท่นก็ถึงถึงกันกับกาวหลักหมดนะครับ อ่า ผมสำหรับผมเดินนะนะครับ ส่วนขั้วลบของอ่าด้านหลังแท่นลำโพงก็คือกาวกาวหลักนะครับสำหรับผมที่ อ่าประกอบมานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะนะครับพัดลมก็ เป่าหนึ่งตัวดูดหนึ่งตัวนะครับ เป่าหนึ่งตัวดูดหนึ่งตัวนะครับ เป่าไปด้านหลังนะครับ คือระบายความร้อนได้สบายเลยนะครับ ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้การเดินระบบสายชุดนี้จะเป็นชุด เอ ซี นะครับ มาเข้าอ่า ชุด Soft Start เนาะนะครับ ส่วนชุดตัวนี้ก็คือชุดหม้อแปลงไฟย่อยนะครับ อ่าชุดเล็กนะครับ จะเข้าอ่าที่ไฟหน้าแท่นหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งชุดก็จะไปเลี้ยงพัดลมหนึ่งชุดนะ ส่วนหม้อแปลงนี้คือชุดหลักเอามาปิดแล้วเอามาเลี้ยงบอร์ดนะครับ ส่วนไฟย่อยของหม้อแปลงชุดนี้ก็คือเอามาเลี้ยงป้องกันลำโพงหนึ่งชุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเนาะไม่ต้องบอกละเอียดมากก็ได้เนาะเดี๋ยวมันงงนะครับสำหรับท่านไหนที่ ทำไม่เป็นเดี๋ยวมันงงนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็เป็น มาตรฐานนะเป็นแท่นมาตรฐานโรงงานทั่วไปเลยนะครับ มี Speakon มีแท็บลำโพง มี เอ็กซ์ แอล อาร์ มี jack phone ครบนะครับ เดี๋ยวเรามา run ระบบชมคร่าวๆกันก่อนดีกว่าเนาะนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ test เสียงนะครับ ไม่ได้ test เสียงเนาะนะครับ เอามาให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับว่าอาจะ ที่ผมประกอบมานะครับ ตอนนี้กับก่อนหน้านี้มันต่างต่างกันมากนะครับ รูปร่างต่างกันมากนะครับ บอร์ดแค่นี้นะครับ โหลดถึงสองโอห์มได้นะครับ ข้างละสองโอห์มนะครับ บอร์ดแค่นี้นะครับ เสียงก็ใสเหมือน class เอ บี เลยนะครับ ผมว่ามัน มันดีนะครับสำหรับทางค่าย S ไอ X Lab นะครับ ที่ช่างหัดนำนำมาปิดงานนะครับ หลายๆท่านเอามาประกอบปิดงาน ก็ตอบโจทย์ครับ เนี่ยเสียงกลางแหลมขับเบสก็ได้ เปิดสวิตช์ครับ ตอนนี้ผ่านหลอดโหลดอยู่นะนะครับไฟก็ สองร้อยสามสิบสอง นะครับ เปิดสวิตช์ครับ ตัวนี้เป็นชุด Protect ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นไฟ on ปกติเลย นะครับ ส่วน ส่วนด้าน ในของ power นะครับ จะมีไฟอยู่ ไฟ on ของ soft start เนาะนะครับ ส่วนไฟโชว์สถานะป้องกันลำโพงก็ผมเดินระบบซ้ายมาอยู่ด้านหน้าแล้วซ้ายขวา นะครับ ตอนนี้ก็คือไฟ on นะครับของบอร์ดนะครับ หลอดซ้ายคือ channel ซ้าย หลอดขวาคือ channel ขวา ตัวนี้เป็นบอร์ด bridge แต่แยกเป็นสเตอร์ซ้ายขวาแล้วนะครับ พัดลมก็เย็น เย็นเจี๊ยบนะเป่าเป็นแนวตรงไปนะฮะ นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านนี้นะ ลึกยี่สิบนะครับ ตัวนี้ลึกยี่สิบนะฮะ อ่าลึกยี่สิบแต่มันก็ อะไรด้านในก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่โมดูลนะครับ เป็นลง class D โหลดสองโอห์มได้เฉยๆนะครับ ตัวนี้จะใช้ขับแหลมนะครับ แล้วก็สำรองไว้ขับกลางได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้จำหน่ายเนาะนะครับทำใช้เองนะครับ ทำใช้เองนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือ ประกบฝาข้างแล้วก็ปิดฝาเข้า rack นะครับ เก็บไว้นะครับ อ่าพี่ๆนาๆท่านไหนก็สนใจก็สอบถามมาได้เนาะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ลิงก์ Facebook ก็อยู่ใต้คลิปเนาะนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆแน่นอนครับผมสำหรับ power ประกอบเนาะ <laughs> ช่วงนี้ผมก็ประกอบใช้ของตัวเองบ้างนะ <laughs> คือของพี่ๆนาๆตอนนี้ก็เริ่มทยอยเคลียร์งานเคลียร์งานออกมาอ่า นิดหน่อยแล้วนะครับช่วงนี้นะนะครับ ก็เริ่มทยอยเคลียร์งานออกมาแล้วนะครับ ก็ ซื้อชิ่งก็มีนะครับซื้อชิ่ง ตัวใหญ่นะครับยังยังไม่ได้เดินระบบเลยนะฮะยังไม่ได้หากล่องลงได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับเก้าอี้แป๊บนึงนะครับ แล้วจะมาให้ชมนะครับ ชุด class D นะฮะ ชุด class D ตัวนี้จะเป็น จะผมจะประกอบเป็น class D mono นะฮะ นี่ สำหรับท่านไหนอยากสนใจ class D mono นะครับแต่ผมจะประกอบมาราคาอ่า จับต้องได้นะครับ ตัวนี้โหลดสองโอห์มได้นะครับ แล้วก็มีระบบช็อตตัดด้วยนะตัวนี้จะพิเศษนิดนึงนะตัวเล็กนะครับ โหลดสองโอห์มได้นะเหมือน อ่า class D ของอ่าทางค่ายอะไรอะ Entech นะครับอ่า class D Entech ตัวเล็กๆเหมือนกันนะโหลดสองโอห์มได้นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ไม่ใช่ของ Entech เนาะนะครับ ก็มีระบบช็อตตัดด้วย Entech ไม่ได้มีระบบช็อตตัดนะครับ อ่า ก็ตัวนี้ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ รอประกอบเป็น mono เนาะ รอเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวจะประกอบขายในราคาถูกๆให้พี่ๆนาๆจับต้องได้นะครับ ขยับเก้าอี้ อีกหน่อยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ทำงานอยู่ ด้านนอกนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ก็ต้อง มาทำงานด้านนอกนะ ถ้าทำงานในห้องที่ทำงานเหมือนเดิมเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับ ร้อนมากนะครับ อากาศร้อนนะฮะ เนี่ยนะครับคร่าวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ปิดสวิตช์นะครับ ก็ soft start ตัดการทำงานแล้วก็ชุดป้องกันลำโพงตัดตัดการทำงานส่วน ไฟอยู่ class D ก็รอที่ อ่า C คลายประจุออกหมดแล้วก็ไฟจะดับไปนะครับ รอชมนะว่ามันดับไปประมาณไหน ครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะนะครับอ่า channel ขวาดับไปแล้วนะครับต่อมา channel ซ้ายนะครับดับตามกันไปนะครับก็แค่นี้นะครับกัน ส่วนชุด C นี้ก็คือไม่มีไฟแล้ว ถ้าไฟค้างอยู่มันจะไฟมันจะสว่างขึ้นนะครับ ถ้าไฟที่ชุด C หมดไปไฟก็จะดับลงนะครับเหมือนตอนนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ สอง ยู ลึก ยี่สิบ นะครับ แน่นๆนะครับหม้อ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับหรือแรงๆนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็คลิปนี้ก็จะไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็ อัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะสำหรับ power ประกอบนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับไม่ได้เทสเสียงให้ฟังนะเอาไว้คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมาเทสเสียงให้ฟังกันสวัสดีครับ